สวัสดีครับ ผมเป็นลูกค้าอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซื้อปั๊มโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ จากร้าน CN โซลาร์เซลล์ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ เป็นปั๊มขนาด 24 โวลต์นะครับ ผมใช้กับแผง โซลาร์เซลล์นะฮะเป็นโมโนนะฮะขนาด 400 วัตต์นะครับ ตอนนี้ผมจุ่มลงไปใน หนองน้ำนะครับ ใช้ท่อออกมา 1 นิ้วนะครับ ความยาวของท่อตรงนี้นะครับ ทั้งหมด 30 เมตรนะฮะ30 เมตร ประทับใจมากครับโอ้โหแรงมากนะน้ำเต็มท่อเลยนะครับ วันนี้แดดดีด้วยวันนี้นะครับผมนะฮะ นี่ฮะสายยางนี้ 30 เมตรนะครับผม 30 เมตรนะฮะ อันนี้ปริมาณน้ำที่ไหลออกจากปลายท่อนะฮะท่อ 1 นิ้วนะฮะ ขนาดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบีบสายยางให้ดูนะครับ ว่ามันแรงยังไงนะครับ นี่เลยครับ ขนาดนี้เลยนะฮะ ประหยัดพลังงานเลยครับผมไม่ต้องใช้ไฟฟ้าและเดิมใช้เป็นปั๊มไฟฟ้าครับไม่ค่อยแรงครับผม อันนี้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ อันนี้ปริมาณน้ำนะครับผม อันนี้น้ำตอนที่เรา ไม่ได้บีบสายนะฮะประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวทดลองใช้ดูนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ